สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณแมงปอปีกบาง อืม นะ มันเรื่องนี้นะคะ มัน เขาเรียกว่าอะไรเขาเขายังเขายังดำเนินการอยู่แต่ว่าเพียงแค่รอเวลานะคะ แต่อยู่ดีๆ มันก็มีแรงกระตุ้น มีแรงกระตุ้นจากใครบางคนค่ะ มีแรงกระตุ้นจากใครอยู่ดีๆ ไม่รู้อะไรมาไงปากมา เออ รู้สึกว่าคันปากมั้ง เออ ออกมาพูด อืม ออกมาพูดถึงว่าสิทธิ์ในการอ่าเข้าทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นของตัวเองนะคะ เออ ได้มาอย่างถูกต้อง เออ ได้มาอย่างถูกต้องไม่ต้องวิ่งเต้นอะไร ได้สิทธิ์เต็มที่ถูกต้องทุกอย่างมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรเรียบร้อย เออ มันเลยเป็นชนวนให้จะต้องรีบดำเนินการต่อนะคะ เออ นะ ของใครบางคนที่กำลังดำเนินการอยู่เนาะ อืม ในเรื่องนี้เขากำลังติดตามอยู่ ทีนี้ ก็เลยมีการเร่งนะคะ เร่งเพื่อที่จะหาคำตอบในเรื่องนี้นะอ่า พอมีการออกมาไลฟ์สดพูดถึงนะเรื่องนี้ว่าตัวเองได้ว่าใครบางคนได้สิทธิ์เต็มที่ในเรื่องนี้แล้วนะ เออ แล้วมีการข่มขู่เออว่าจะฟ้องจะร้องในเรื่องนี้นะคะ เออ ก็เลยมีการเร่งงานนะคะ เร่งงานไปที่หน่วยเหนือเลยค่ะทีนี้นะ อืม เนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการลงพื้นที่นะจ๊ะ เออ นะ แล้วรอเตรียมคำตอบไว้ด้วยนะจ๊ะ เออ คนละเขาเรียกอะไร คนละชุดนะที่มาน่ะ <laughs> คนละชุดกันนะ เออ อ่า ใช่ ขนาดขนาดสองงานยังมาตรวจ เออเป็นร้อยร้อยนาย อืม มา อืม อันนี้ อันนี้นะ จะมาอ้าง การที่เข้าทำประโยชน์จะมาอ้างว่าเข้าโครงการนั้นถูกแล้วนะไงแถวนี้ยังไม่มีการประกาศเข้าอันโครงการใดๆทั้งนั้นนะ อืม จะบอกให้เลยนะ ที่มุกมุกดาหารนะคะ ประกาศไม่กี่ไม่กี่แปลงเองนะ รู้สึกว่า แถวแถวบ้านครูตีอ่ะ อ่า ดงบางอีบ่อะไร จำไม่ได้อ่ะ แถว แถวคำชะอีอ่ะ กับแถว อีกที่หนึ่งน่าจะเป็น อะไรนะ ว่านใหญ่หรืออะไรสักอย่าง เออ มันมีมันมีอยู่ประกาศของทางจังหวัดน่ะ อืม นะ เออ การที่ออกมา การที่ออกมาอยากจะข่มขู่น่ะ อืม เออ การที่อยากจะข่มขู่ว่าจะฟ้องกลับจะ เออ ไม่ใช่เรื่องยากนะจ๊ะที่จะเล่นงานวะสดิเออ อันที่จริงแล้วถ้าสมมุติว่า อ่า คนที่พูด ถ้าสมมุติว่าแถวบ้านผมบ่มีแม่นบ่คำสีนั่นแหละ เออ อย่างสักอย่าง <coughs> คทชน่ะ เขาประกาศที่ตรงไหนวะ เขาไปดูในประกาศนะครูตี อืม เออว่านใหญ่บ่นี่แหละอืม ก็มีคำชะอีด้วย แล้วก็มีอย่างนี้ดอนตาลกับคำชะอี อืม นะ อืม บอกว่า ฉันมี อ่า อะไรนะ บัตรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ฉันมีประวัติ ฉันมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง การที่จะเล่นงานกลับนะไม่ใช่เรื่องยากว่าสันดิจัดเลยค่ะ อุ้ยฝนตก อุ้ยเห็ดเฟืองแล้วพอดี อืม การที่ การที่จะจัด หรือว่าเอาคืนนะไม่ใช่เรื่องยาก จะบอกนะ เออ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้ขึ้นศาลยิ่งเป็นเรื่องดี ยิ่งเป็นความอะไรที่แบบว่า อืม เด็ด อ่า ลากขึ้นไปเลยค่ะ ลากขึ้นศาลเลยค่ะ <laughs> เออ นะ มันก็จะได้รวดเร็วขึ้นนะ อืม เขาไม่ได้กังวลเขาไม่ได้ยากเลยใจนางนะหญิง เออ เขาไม่ได้เขาไม่ได้กลัวนะจ๊ะ <laughs> ออกมากู้เขาให้ เหมือนกับมาเร่งรัดให้เขารีบทำงาน <laughs> นะ เออ มามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะสำหรับใครที่ออกกำลังออกมาพูด มาเถียงแทนเรื่องนี้นะคะ อยากให้คุณมาศึกษานะ อยากให้คุณมาศึกษาสภาพพื้นที่นะอ่าสภาพพื้นที่แล้วก็อ่า เขาเรียกอะไร สภาพภูมิประเทศ นะ ว่าที่นี้ที่ตรงนี้มันมันประวัติมันเป็นมายังไง การอ่าเข้าใช้ การเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ แถวนี้มันมาแบบไหนแบบไหน อืมนะ คนที่มาเถียงแทนอยู่เวะเวะเวะว่าเขาถูกต้องนู่นนี่นั่นน่ะ อ่า มาเช็คพื้นที่ก่อนค่ะ เข้ามาเช็คพื้นที่ก่อนนะ อืม อย่าเพิ่งออกตัวแรงนะ เดี๋ยวจะล้มเป็นโดมิโนค่ะ จะบอกให้นะ อืม อ่าฝนตกค่ะฝนตก <laughs> อยู่ดีๆก็ฝนตก <laughs> เออเห็ดฟางแล้วพอดี <coughs> ค่ะ มี อ่า ได้ทุนพนาแมนบอเพิ่น มีประวัติ อืม นะ การที่จะ เขาจะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือการที่ชอบ อ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่ อ้างถึง นี่อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนอีกนะ อ่า เดี๋ยวจะโดนอีกนะอ่า เดี๋ยว เขาขึ้นเป็นพยานให้ด้วยซ้ำคนที่ทำเรื่อง <laughs> ใช่ไหมเออนะการ การที่อ้างถึงเจ้าใหญ่นายโตนู่นนี่นั่น ไปการันตีอีกว่าเขาเป็นคนอนุญาต ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะหญิง ระวังเรื่องนี้น้ำในเด้อเออ ใช้สิทธิ์อะไร มันเข้ามาติหรือยัง อืม ถามก่อน อืมฝนตกแห้งขนาดจ้าอืมค่ะ แมนค่ะ คุณเอื้อมพรนะ เออ ใช่เดหนาวไปถึงไหนตัวไหนแล้วค่ะ จากคำพูดของนางค่ะ หนาวแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เรียกได้ว่า อ่ากำลังขึ้นเขียงกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ค่ะ อืม <coughs> คนนอกออกตัวแรงกว่าคนในพื้นที่แมนค่ะ นะมานั่งเถียงอยู่ เออ คนคุณศึกษาพื้นที่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเถียงแทนเขานะ อืม หนูได้มีโอกาสนะ อ่าพอลลี่นี่ได้มีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับที่ดิน เพราะว่าเคยมีข้อพิพาท มันก็เลยทำให้เรานั้นได้ได้ลืมได้รู้หลาย ๆ อย่าง อันที่จริงแล้วถ้าไม่ไม่เคยเกิดเรื่องเรื่องพิพาทหรือว่าข้อพิพาทที่มีการฟ้องร้องในเรื่องที่ดินน่ะ หนูก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่นี้มันเกิดกับตัวเองว่ามีการฟ้องร้องมีการไอ้นี่กับพื้นที่ของพ่อหนู อ่า มันก็เลยทำให้เราต้องศึกษาพื้นที่เนื้อที่นี้ว่าเป็นมายังไง อืม อ่า แต่ละพื้นที่ ในจังหวัดนี้มีมีแบบเดียวกันไหมอะไรแบบไหนยังไง มันก็เลยทำให้เราเข้าใจอะนะคะ ว่าอ่าสิ่งที่ สิ่งที่หญิงพูดมาน่ะ มันไม่ใช่นะ ไปศึกษาให้ดีก่อนนะ ว่าเข้าโครงการคอทช หรือว่าสทกหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แถวนี้ยังไม่มีการเข้าโครงการอะไรทั้งสิ้น ค่ะ อืม นะ